โอเคครับผมก็กราบสวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ไอ ดี หลัก ที่เล่นอยู่ณตอนนี้นะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันอ่ะเริ่มจากตัวละครก่อนเลย ตัวละครของผมนะครับ ก็จะมีทางด้านของไคลอส โอไลออน ทัสเซยะ ลูน่า
I protect those that Iris is the name you should mention.
ไอริส ลีออน แล้วก็ไนลิ
Too close.
มาโล สกายเลอร์
Some people.
ตัวตัวละครเค โคโน่ก็อย่าลืมนะ โคโน่เขาจะมีขายก็น่าจะเป็นไมโครชิปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปดูราคาอันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ลูกูเอต้า นี่ไง
I'm the leader of the pack.
วูบล่า โจเซฟ คู ซานิ ลาฟาเอล มิชา
Let's get to work.
โม โค
We all deserve the truth.
ฟอร์ดแม็กซิม
I say, More responsibility.
เคลลี่
I love feeling the wind.
เอนดู
You do what you have.
โอ ลิเวีย
Let me heal your injuries.
โซเนีย แล้วก็โค ด้า
Always find my way back home.
เอล็อก เซน โจตา อออโท
It's just another
เอหนึ่งสองสี่ อาวาโล ลอล่า ฮายาโตะ เคโรลีน อันโตนิโอ มิเกล แล้วก็พาโลมานะครับผม ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือตัวละครที่ผมมีนะ แล้วก็เป็นคู่หูกันบ้างแล้วกัน ขอดูคู่กัน คู่หูก็จะมีทางด้านของ เพน เพนกวิน บิสตัน ล็อกคูน ที่ผมใช้ประจำ อ่า แล้วก็นก แล้วก็นาค แล้วก็ตัวนาคนะครับผม มาดูทางด้านของแต่งตัวกันบ้าง คือชุดอาจจะน้อยหน่อยนะ ก็อย่าว่ากันนะ ชุด ไอ ดี นี้อาจจะน้อยหน่อยก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าผมเพิ่งจะปั้นเองนะ ของมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเหมือน ไอ ดี ตอนไอเหมือน ไอ ดี เก่าที่ผมมีนะ หัวก็มีสามเอกเขาก็มีหัวนี้ ที่ผมชอบใส่ อืม อันนี้หัวที่ผมชอบใส่นะ บางอันก็ใส่บางอันก็ไม่ใส่นะครับผม มาดูหัวนี้กัน ชุดเซตก็มีอยู่ประมาณ ชุดเซตก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะ หนึ่ง หนึ่งชุดนะ หนึ่งเซตนี่แหละ เออ ส่วน แว่นหรือนักแว่นนะ อ่าประมาณนี้ ลายเพนมา ลายเพนก็มีอันนี้ ที่ผมชอบมากเลยอันเนี้ย อ่า แล้วก็มีนี้ด้วย แล้วก็มีหนวดนะประมาณนี้ เสื้อ มีเสื้อทรงเอ มีเสื้อขั้นท่านขุน มีเสื้อ อะไรวะจำไม่ได้แล้ว มัน แล้วก็มีเสื้อปลาฉลามหรือเปล่าที่มันแลนะ เออ เป็นไง เสื้อผมก็จะประมาณนี้ ไม่เยอะนะครับผม อันนี้เสื้อ เสื้อเช่านะ เออ นะครับผม อ่าเสื้อก็จะประมาณ เสื้อก็จะประมาณนี้ กางเกง ผมชอบกางเกงหมูเด้งมากสุดเลยตอนนี้ผมชอบกางเกงหมูเด้งมาก ผมก็เลยใส่ประจำเลยไม่ถอดนะ ประมาณนี้ กางเกงอื่นผมก็มีแต่ผมไม่ได้ใส่อะ
ตัว รอ รอต่อไป มาคนเดียวซะด้วยนะห้าวจริงๆเลยมาคนเดียว
รองเท้าก็ประมาณนี้ครับ คอลเลคชันกระเป๋าก็มีสิบสามนะอาจกระเป๋าอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าผมผมไม่ค่อยชอบใส่กระเป๋านะก็เลยแบบผมก็เลยไม่แสดงในหมวดอื่นๆก็เลยไม่ใส่นะกระเป๋าประมาณนี้ มีกระเป๋านี้ด้วยนะอืมประมาณนี้ครับผม กล่องศพประมาณนี้ครับ กล่องศพก็มีโอ้ยมีกล่องศพไมโครเวฟกล่องศพรอยยิ้มปีศาจมีกล่องศพซากซอมบี้นะผม ไม่รู้ผมชอบใช้ดีกว่านะ แต่ผมชอบมากๆเลยอืมผมก็เลยใส่ ล่มอ่าล่มนี่มีล่มนี้ด้วย สองพันยี่สิบสี่นะผม ขออนุญาตแตะให้ดูอาจจะไม่โหลดทรัพยากรไว้นะผมขออนุญาตแตะให้ดูแต่ไม่โหลดทรัพยากรไว้เด้อมีร่มบูบูล็อกด้วยนะผมและบอร์ดอะ บอร์ดนี่คือผมจะใส่แต่บอร์ดเนี่ย บอร์ดนี้ทุกคนว่าไงอ่ะบอร์ดนี้มันเหมือนมันเท่มากเลยนะมี มีเหมือนอะไรวะมันเป็นอะไรข้างๆอ่ะแล้วก็เป็นเหมือนวงกลมอ่ะเท่นะ ที่กับบอร์ดอื่นด้วยนะบอร์ดบูย่าเดย์ผมก็มีเนี่ยแต่ไม่ได้ใส่นะ เออ
ตัวละครอัจฉริยะแน่
ท่าทางครับ มันท่าทางผมก็จะมีประมาณนี้ก็มีท่านี้ท่านี้ แล้วก็ท่านี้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  นี่ท่าแรงก็ผมก็มีอะครับอืม ท่าสี่สี่ผมก็มีนะเออ ท่าเปิดตัวก็มีประมาณนี้ครับมีหนึ่งนะท่าเปิดตัว สกิล skill ก็ ประมาณนี้ครับก็อาจจะไม่มีนะเพราะว่าอันนี้เช่านะอันนี้เช่า อืมท่าพิเศษก็ประมาณนี้โปรไฟล์ก็ ใช้ได้นะโปรไฟล์ โปรไฟล์ผมอาจจะไม่ทันตอนที่เขา collab อะไรนะ ไอ ดี นี้ อืม แล้วก็ รถสปอร์ตครับผมประมาณนี้ อ่ามอไซค์ที่ผมเพิ่งเติมเพิ่งเติมไปล่าสุดเมื่อวันศุกร์นะก็มอไซค์มีมอไซค์นี้ด้วยนะแสงเหนือ
มีหลายคนนะครับที่ไม่ได้เปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ
อื่นๆก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่ามีอันนี้แลนะ เออพิมพ์เขียวกับลูกแก้วนะถือว่าแล ตั๋วก็มีประมาณนี้ตั๋วมีอยู่ประมาณหกสิบเก้าตั๋วนะ อยากรู้ไหมทำไมผมไม่เปิด อยากรู้ไหมทำไมผมไม่เปิดผมจะสะสมไว้เว้ย หรือว่ามันเป็นของที่แบบมันเหมือนจะแลอะ มันก็แลจริงอ่ะสามสิบวันเลยนะผมก็เลยไม่เปิด มาดูทางหน้าของตัวผู้หญิงบ้างเถอะ ชุดเซตก็มีหนึ่งครับผมเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ตัวผู้หญิงนะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
พยายามสับเอ้ยแต่มันก็ช้า
อันนี้ผม อันนี้เหมือนผมแต่งตัวเลยแต่ไม่ใช่นะ แค่แต่ให้ดูเฉยว่ามีอะไรบ้างครับผม เฮ้ยผมเหมือนผมจะมีหัวนี่ไง หัวขาวปะ หัวขาวผู้หญิงเนี่ยเลย ผมสุ่มมานะ เออ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วว่ะแป๊บนึงนะ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ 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 กางเกงหมูเด้งก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะผมสำหรับกางเกงหมูเด้ง ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ มาดู มาดูข้างด้าน อาวุธเนี่ย อาวุธที่ผมมีนะ ก็จะเป็นทางด้านของ เอ โฟร์ ห้าปีฟรีไฟร์นะครับผม เอ่อ เอาจริงผมย้อม skin เนาะ ผมใช้เป็นอัตราการยิงหนึ่ง แล้วก็ลบระยะ มันไม่ค่อยดีนะผม skin ผมก็จะประมาณนี้ จะไม่ค่อยดีนะ ก็จะมีบางตัวที่บวก damage สองครับผม เออ กับระยะ เอฟ สิบสี่ ก็ประมาณนี้ครับ สกา สกาผมไม่ค่อยมี skin ลั่นหนึ่งลั่นสองอะไรนะ แต่ผมจะมีแต่สกาเมียนสองก็เลยดี มันก็เลยดี มันก็เลยยิงหัวง่าย ฟาร์มาร์ ตัวทีเด็ดเลยนะ นี่ เป็นไง ลูน่าไลท์ เอแปดก็ประมาณนี้ คาราเฟล ประมาณนี้ครับผม มีประมาณสี่ skin แต่เอาจริงมีประมาณ สอง สอง skin นะผม เออ คิงวิเชอร์ ประมาณนี้ครับ อืม จี สามหก เอ เค เอส มีหนึ่ง skin ร้อยนัด มีร้อยนัด รอยยิ้มปีศาจด้วย ตอนนี้ผมมีประมาณสาม skin แล้ว
ขับชนนี่ได้ไงวะ
อ่า ผมเลยย้อมเอานะ เอ บวกสิบ ก็ประมาณนี้ครับ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ผมไม่อัพเพราะเพราะอะไรรู้ไหม มันเปลืองครับผม มันเปลือง มันเปลืองโกมากเลยนะ ถ้าเราจะอัพ ยู เอ็ม พี skin skin มีนะ คือแบบมันเปลืองมาก คือน่าจะใช้แบบเงินในเกมเยอะเลยอ่ะ ผมก็เลยว่าไม่เอาดีกว่านะ ผมก็เลยแบบเอา stat แบบที่มันเป็นย้อมอ่ะ เอามาใส่เล่นๆนะผม เอ็ม พี ไฟว์ ครับผม ประมาณนี้ วี เอส ครับผม เอ็ม พี สี่สิบ ก็ เดี๋ยวถ้าผมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมอาจจะมี เอ็ม พี สี่สิบ ถาวรแล้ว ก็อาจจะยังไม่ครบ skin นะ ก็ขาดแค่ทอมสันนี่แหละ ทอมสันไม่มี เวกเตอร์มี บูล็อก แม็กซิบก็ประมาณนี้ ลูกซองก็
แรงแรงวงแรงว่ะก็ดู
เอ ดับเบิลยู ประมาณนี้ครับ อืม รีเซอร์ก็
ชนไข่ดาวไว้
กระทะประมาณนี้ครับผม อัน อันนี้ผมขอแตะให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง อ่า
เดี๋ยวเอาช็อตชนมาให้ดูแล้วกันนะคุณผู้ชม
กระทะก็มีอันนี้ครับ บูย่าดีนะ ถือว่าของดีนะ ของบูย่าดี หมัดไม่มี ระเบิด ไอวอลประมาณนี้ครับ ไอวอลผมก็จะใส่แค่ไอวอลนี้นะ ไอวอลเนี้ย โอเค สำหรับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม